คือ มะเฟืองมาได้ยังไงเนี่ย
แหม บริษัทคุณออกจะใหญ่ search หาเด็ดๆแป๊บเดียวก็เจอแล้วล่ะค่ะ ไปกันดีกว่าค่ะ ไปหาอะไรทานกันดีกว่ามะเฟืองหิวแล้ว
ผมไปไม่ได้หรอกครับเพราะว่า งานผมเต็มโต๊ะเลยยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
อืมแล้วถ้ามะเฟืองบอกว่า จะมาคุยเรื่อง พี่เนตรล่ะคะ ว่ายังไง
คราวนี้บอกผมได้แล้วยัง ว่ามีเรื่องอะไร
ก็จะเรื่องอะไรล่ะคะ ก็เรื่องเมื่อวานไงล่ะคะ
ผมก็อยากรู้ว่า มะเฟืองทำแบบนั้นทำไม
ก็พูดความจริงไงล่ะคะ
ซึ่งมันไม่จริง ผมคุยกับเนตรแล้ว เนตรเล่าความจริงทุกอย่างให้ผมฟังแล้ว และผมก็รู้ว่าเนตรเป็นคนยังไง
แต่มะเฟืองเป็นน้องพี่เนตรนะคะ ถึงจะคนละแม่ แต่ก็โตมาด้วยกัน คุณแน่ใจเหรอคะ ว่าพี่เนตรอะ ไม่ได้โกหกคุณ
โอเค ถ้าจะพูดเรื่องนี้นะ ผมกลับดีกว่า
ถึงจะเป็นแฟนกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า จะมีอะไรกับคนอื่นไม่ได้นี่คะ
หมายความว่ายังไงมะเฟือง
ก็หมายความว่า คุณกำลังถูกพี่เนตรหลอกไงล่ะคะ
เป็นไปไม่ได้หรอกผมรู้จักเนตรดี
แต่มันเป็นไปแล้ว พูดไปก็เหมือนขายพี่สาวตัวเองนะคะ คุณกับพี่เนตรคบกันมาตั้งนาน พี่เนตรไม่เคยพาคุณมาแนะนำที่บ้านเลย แต่กลับพาผู้ชายอีกคนนึงมา อย่างเนี้ย จะเรียกว่าอะไรล่ะคะ
เนตรบอกผมว่าเขาเป็นเจ้านายที่บริษัท
แล้วไง มีอะไรกันไม่ได้หรอไงคะ
มะเฟือง เนตรเป็นพี่สาวคุณนะพูดจาให้เกียรติเขาหน่อยดิ
แล้วใครเขาจะบอกล่ะคะว่าเป็นผู้ชายอีกคน ที่กำลังคั่วอยู่
คุณกำลังใส่ร้ายพี่สาวคุณนะมะเฟือง
งั้นคุณก็คิดสิคะ ว่าเฟิร์นจะทำอย่างนั้นทำไม มะเฟืองหวังดีนะคะ เห็นว่าคุณเคยช่วยมะเฟืองไว้ตั้งหลายครั้ง มะเฟืองไม่อยากเห็นคุณถูกหลอกอะค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่เชื่อ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ของอย่างเนี้ยโบราณเขาว่ากันไว้ วัวเคยค้าม้าเคยขี่ใครมันจะไปทนไหวล่ะคะ ยังไงซะวันหนึ่ง คุณก็คงจะรู้ความจริงอยู่ดีจริงไหมล่ะคะ
ก็แค่อยากเป็นคนถูกรัก